ครับกลับสวัสดีครับท่าน อดีตท่านผู้บริหาร นะครับท่านผู้บริหารทุกท่านรวมทั้งผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกๆท่านนะครับ และก็สวัสดีตอนบ่ายสำหรับท่านผู้ร่วมเสวนาทุกท่านครับ เช้าวันนี้เรามาฟัง อะไรอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดแล้วของอุตุเนี่ยบางคนก็ชักจะเริ่มงงว่าเอ๊ะอุตุนี้ทำอะไรกันนักกันหนาทำไมมันเยอะอะไรไปหมดยังไม่หมดครับตอนบ่ายนี้ยังมีอีกนอกจากอุตุแล้วยังมีหน่วยงานอื่นที่จะนำเสนอเรื่องต่างๆให้พวกท่านได้รับฟังนะครับ เชื่อว่า สภาพอากาศทุกวันนี้นะฮะมันเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลาไม่ว่าพวกท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับไม่เชื่อนะฮะวันนี้ท่านดูอารมณ์ของตัวเอง ก่อนกินข้าวหิวไหมครับ หิวแต่เนื่องจากอากาศเย็น นะฮะอากาศเย็นสบายยังไม่เท่าไหร่ไม่โมโห นะครับ แต่ถ้าออกไปเดินตากแดดข้างนอกตอนนี้นะฮะ แล้วก็หิวข้าวด้วย ผมเชื่อว่าอารมณ์ของท่านแปรปรวนอย่างแน่นอนพอเดินกลับเข้ามาข้างใน เห็นอาหารอากาศเย็นๆเริ่มสบายใจใช่ไหม แปลว่าอะไร นั่นแหละ อุณหภูมิไง สภาวะอากาศมันมีผลต่อชีวิตของเรา นะครับ ฟังฟังไปแล้วบางท่านอมยิ้มเอ๊ะจะมาไม้ไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทุกวันนี้สภาวะอากาศเนี่ยแปลกแปลกมากเลยเมื่อไม่กี่วันมานี้ปรากฏว่านี่มันเดือนอะไร มีนาจะเข้าเมษาอยู่แล้ว มีแม่คะนิ้งอีก เอออะไรกันเนี่ย แถมอยู่ดีไม่ดีเมื่อวานนี้เพิ่งล้างรถ เย็นมาตกอีกแล้วฝน ตอนเช้าๆตื่นมาโอ้โหมีหมอกโอ้สวยงามจริงๆเลยอากาศเย็นตอนกลางวันร้อนหัวแทบแตกตอนเย็นฝนตกโอ้มันแปรปรวนไปหมดเกิดอะไรขึ้น ผมขออนุญาตจะโชว์ให้ท่านดูนะครับ เอ่อมันมีเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าฟังนิดหนึ่งก็คือว่า ไม่ไม่ไม่กี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงเดือนกุมภาจำได้ไหมครับที่ที่อเมริกากับที่รัสเซีย ปรากฏว่าหิมะตกหนัก แล้วมันแปลกตรงไหน ก็บ้านเขามันก็มีหิมะมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่มันตรงนี้ฮะเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยนะฮะคนไทยเนี่ยพวกเรานี่แหละ ถ้าอากาศร้อน สี่สิบองศาอย่างมากก็ถอดเสื้อโชว์จักแร้หน่อยหนึ่งก็พัดพัดพัดอ่ะพอได้อยู่ได้ นะครับสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า คนไทยจะเป็นชนชาติที่ รอดตายหลังสุดถ้าเทียบกับยุโรปนะครับ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่อากาศมันกลับ นะครับเริ่มลบหนึ่งลบสองลบสามคนไทยจะตายเป็นคนแรกนะมันหนาวนะแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ปรากฏว่าที่ผ่านมารัสเซียเป็นไงฮะ ตายไปเท่าไหร่นะเขาจำได้ หนาวตายนะครับรัสเซียร้อยกว่าคนมันแปลกทั้งๆที่เขาอยู่กับความหนาวมาตลอดเลยนะฮะลบสี่สิบโอ้ยสบายมากลบลบห้าสิบอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยู่ได้แต่ปีนี้โอ้น่าดู ในขณะเดียวกันบ้านเราอินโดนีเซียฝนตกทีหนึ่งผมผมเคยไปอินโดนีเซียฝนมันตกตกหนักนะฮะ ฝนอินโดนีเซียกับฝนที่ประเทศไทยไม่เหมือนกัน อ่าบางท่านบอกว่าไม่เหมือนยังไงว่าฝนก็คือฝนนั่นแหละ ฝนประเทศไทยตก ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งไม่มีฝน นะบ้านเราฝั่งบางนาไม่มีนะฮะฝั่งพระโขนงมีนะฮะฝั่งถนนมีฝั่งโน้นไม่มีแต่ฝนที่อินโดนีเซียตก ตกแบบเนี้ย แบบเทกระบอกโจก แป๊บเดียวกลับนะรีบมารีบไปนะฮะมาเร็วเข้มเร็วกลับบ้าน ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อช่วงประมาณกลางกุมภาด้วย ถ้าหากว่ามีใคร บังเอิญเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียม จะมองลงมาโอ้โห มันมีลักษณะของแบนเมฆหมุนวนอยู่แถวๆประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งธรรมชาติแล้วมันไม่มีในฤดูนี้ นะครับ มันจะมีช่วงประมาณสิงหากันยาตุลาอย่างมากก็หลุดขึ้นไปถึงพฤศจิกา นะครับแต่ว่าปีนี้โอ้โหยังมาโชว์เชฟอยู่เลยเดือนพฤศ เดือนกุมภาเข้ามาแล้วนะครับทั้งๆนี่มันเป็นฤดูหนาวมันไม่ควรจะมีอะไรมาแล้วแต่ว่าโอ้โหชัดเจนแจ๋วสวยงาม นะครับเขาเขามอบไอ้ที่กดให้ผมตอนนี้แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ่ะเจอละ ไม่รู้ไปอย่างเนี้ย ผมขออนุญาตข้ามไปนะฮะ นี่เห็นนะ ถ้าดูตามสไลด์เนี่ยเห็นว่าอากาศเนี่ยเวลามันแปรปรวนเนี่ย มันไม่ใช่เป็นแค่บ้านเขานะมันส่งมาบ้านเราด้วยนะครับนี่ไงที่ผมพูดเมื่อครู่นี้ ผมดูในทีวีนะฮะอาจจะเป็นของ เอ่อผู้ร่วมดำเนินรายการนี้นะครับ ปรากฏว่าวันหนึ่งมันตกจากหน้าขอบหน้าต่างด้านล่าง ถึงชั้นบนภายในวันเดียวนะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะอุตลุดนิดนึงนะครับแล้วก็มาที่บ้านเรา นะมีภูเขาไฟด้วยอะไรต่างๆส่วนที่ออสเตรเลียมีลักษณะของไฟค่อนข้างเยอะนะน้ำท่วมอินโดนีเซีย แล้วก็นี่ไงมีคนอยากจะรู้ว่า เฮ้ยแล้วทวีปเอเชีย Southeast Asia หรืออาเซียนของเราเนี่ยมันมีหิมะไหม นี่คือคำตอบ มี แต่ไม่ใช่ที่ประเทศไทยนะครับที่เวียดนามทางตอนบนๆเกือบติดประเทศจีน นะครับท่านก็ภูมิใจกับเขาได้แล้วว่าแถวเซาท์อีสเอเชียเราก็มีหิมะเหมือนกัน นะเพียงแต่ว่าได้อยู่ที่บ้านเราเท่านั้นเอง นะครับ อันนี้ ลักษณะอากาศแปรปรวนเนี่ยมีเยอะแยะนะครับสำหรับวันนี้อ่ะว่ามาแล้วห้านาทีกว่าๆนะครับได้รับเกียรติจาก ผมไม่รู้จะบอกยังไงนะครับแต่ว่า ในประเทศไทยณวันนี้ ไม่มี หรือจะบอกว่ายังไงดีก็คือว่าคนที่รู้เรื่องในเรื่องที่จะพูดวันนี้ดี กว่าท่านเหล่านี้มีนับจำนวนได้ นะครับซึ่งท่านแรก ผมขออนุญาตแนะนำ คนไกลก่อนนะครับ ท่านผอ.มนตรีชนะชัยวิบูลย์วัฒน์นะครับผู้อำนวยการสำนักนโยบายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับ ท่านโอ้โห ประวัติของท่านส่งมาให้ผมนะครับประมาณ สี่หน้ากระดาษ เอ สี่ ขออภัยนะฮะแต่ว่า ผมรู้จักพี่มนตรีมาเกือบเกือบยี่สิบปีนะครับไม่ต้องสงสัยเรื่องฝีมือนะครับ ท่านที่สองนะครับท่านจบจาก ฟิสิกส์มชนะครับและเป็นรุ่นพี่ของผมด้วยในเรื่องของอุตุนิยมวิทยาชั้นสูงนะครับเป็นผู้อำนวยการกองอุตุนิยมวิทยาทางด้านที่สัตหีบด้วยนะครับทำงานคร่ำวอดในวงการนี้มาจนกระทั่ง ถ้ามองหน้าตอนนี้ก็นึกว่าอายุสักประมาณยี่สิบกว่าๆนะฮะที่จะครบร้อยนะฮะ ท่าน นาวาเอกสองเอกมหาชัยครับขอเสียงปรบมือดังให้ท่านด้วยครับมา พี่ชายเราเองนะก็กล้าแย่หน่อยนะครับ สำหรับท่านต่อไปนะฮะท่านโอ้โหจบมาจากม.เกษตรนี่ใกล้บ้านผมเองเมื่อก่อนผมอยู่แถวแถวงามวงวานนะ โอ้จบมาทางด้านนี้แล้วก็มีประสบการณ์ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท มาร์คอินมีเดียจำกัดนะฮะท่านโอ้นี่ระดับสูงสุดของบริษัทมาเองนะฮะ ประสบการณ์ ผมใช้คำว่าโชคโชนแล้วกัน นะเยอะมากในการทำงานในการ สร้างสรรค์มีเดียในการสร้างสื่ออะไรต่างๆจนกระทั่งสมัยก่อนนี้ผมยังจำได้คุณวิทยวัฒน์โอ้โหมาสร้างกระแสตื่นเต้นแต่ทุกวันนี้มาไม่มีใครนะหรือมีกันน้อยมากที่ไม่รู้จักสัญลักษณ์เมื่อกี้เนี่ยได้ดูไหมฮะ โอ้โหนี่ทุกคนทำได้หมดลูกผมยังทำได้เลยมาขึ้นมาอ้าพ่อมาแล้วสามร้อยหกสิบองศานะครับคุณธนินวัฒน์นะครับพัฒนาวิรกุลครับผมขอเสียงปรบมืออีกทีหนึ่ง หลังจากที่เรารู้แล้วว่าอุตุนิยมวิทยาทำอะไรแล้วนะฮะสภาพอากาศทุกวันนี้มันชักจะ เฮ้ยไม่ค่อยดีแล้วนะฮะใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว อุตุก็ พยากรณ์อากาศได้ถูกต้องแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตั้งไว้ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าแต่คิดว่าคงจะถึงนะสู้ตาย นะจากนั้น ทำเสร็จแล้วเอาไปไหนนี่เมื่อเช้านี้ท่านผอ.ประวิตรทิ้งท้ายไว้บอกว่าทำเสร็จแล้วขึ้นหิ้งไว้แล้วมันจะไปได้เรื่องอะไร นะมันต้องให้ประชาชนเขารู้รู้แล้วปฏิบัติยังไงรู้รู้ยังไงนะไอ้นี่มีปัญหาใหญ่ ประชาชนเขารู้ได้ยังไงผู้ที่จะให้คำตอบของเราก็คือ ท่าน นาวาเอกสองนะครับจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเดี๋ยวท่านจะเล่าฟังครับขอ เรียนเชิญท่าน พี่สองนิดหนึ่งครับเชิญพี่